อวิทูเรนิทานตอนที่หนึ่งใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ พระพุทธประวัติซึ่งจะกล่าวโดยการเล่าเรื่องราวผ่านนิทานสามตอนดังนี้ว่า หนึ่ง ทูเรนิทาน หรือเรื่องราวในกาลก่อนอันยาวไกล สอง อวิทูเรนิทาน หรือเรื่องราวในกาลก่อนอันไม่ยาวไกล สาม สันติเกนิทาน หรือเรื่องราวในกาลก่อนอันใกล้โดยทูเรนิทานจะเป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงเป็นพระสุเมธดาบในชาติหนึ่ง พระองค์ในตอนนั้นได้ตั้งความปรารถนาที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงได้รับการพยากรณ์เป็นครั้งแรก จากพระทีปังกรพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นอีก ยี่สิบสาม พระองค์จนพระองค์ได้จุติจากอัตภาพที่เป็นพระเวสสันดร บังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ในลำดับต่อมาวิทูเรนิทาน จะเป็นการเล่าเรื่องราว ตั้งแต่จุติ จากสวรรค์ชั้นดุสิตต่อแล้ว มาบังเกิด เป็นเจ้าชายสิทธัตถะแห่งศากยวงศ์ทรงออกมหาภิเนษกรรมบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นเวลานานถึงหกปีจนบรรลุถึงพระสัพพัญญุตญาณใต้ต้นโพธิอุรุเวลาเสนานิคม ในตอนท้ายสุดสันติเกนิทานจะเป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสี และทรงโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายตลอด สี่สิบห้า พรรษาจนถึงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่กุสินารา
ในขณะที่พระโพธิสัตว์ประทับอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตเหล่าเทวดาผู้คุ้มครองรักษาโลกทราบว่าล่วงไปอีกหนึ่งพันปีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกจึงพากันเที่ยวป่าวประกาศในดินแดนของเหล่ามนุษย์ว่าพวกเราทั้งหลายนับจากนี้ไปอีกหนึ่งพันปีพระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกผู้ใดประสงค์จะได้พบเห็นพระองค์จงพากันทำทานรักษาศีลกระทำอุโบสถกรรมหรือการสวดพระปาติโมกข์ทุกกึ่งเดินและเจริญภาวนาจงประกอบแต่กุศลกรรมทุกประเภทเถิดเหล่าเทวดาในจักรวาลทั้งหมดได้ยินพุทธโกลาหลนี้แล้วจึงทราบว่าพระโพธิสัตว์นามว่า เศรษฐเกต เทพบุตรจะอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในโลกจึงพากันมาประชุมกันในที่แห่งเดียวกันพร้อมด้วยท้าวมหาราชทั้งห้าอันประกอบไปด้วยท้าวศักดิ์ท้าวสุยามะท้าวสันตุสิตะท้าวสุนิมิตะท้าววสวัตตีและท้าวมหาพรหมพากันไปยังสำนักของเศรษฐเกตเทพบุตรต่างประสบกันกับบุพนิมิตห้าประการแห่งการจุติจากภพดุสิตปรากฏแก่พระโพธิสัตว์อันประกอบด้วยหนึ่งผ้าทรงหม่นหมองสองทิพยมาลาเหี่ยวแห้งสามพระเสโทหรือเหงื่อไหลออกจากพระกัจฉะหรือรักแร้สี่พระชวีวันหรือใบหน้าเศร้าหมองห้าทรงเบื่อหน่ายชวีวันหรือพระที่นั่งเทวดาเหล่านั้น ทราบว่าพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ได้บำเพ็ญบารมีมาบริบูรณ์เพียบพร้อมแล้วดำริกันว่าพระโพธิสัตว์จะไม่อุบัติในเทวโลกชั้นอื่นแต่จะเสด็จอุบัติในโลกมนุษย์เมื่อบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมนุษย์ทั้งหลายจะพากันบำเพ็ญบุญจึงพากันมาทูลวิงวอนเพื่อให้พระองค์ลงไปอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าอย่างโลกมนุษย์เทวดาทั้งหลายทูลพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์บารมีทั้งมวลที่ท่านได้บำเพ็ญมาสี่อสงไขยกับอีกแสนกับท่านปรารถนาแต่พระสัพพัญญุตญาณเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกบัดนี้เป็นการอันสมควรแก่โลกแล้วขอท่านจงไป ปฏิสนธิในมนุษย์โลกเพื่อยังให้มนุษย์โลกและเทวโลกได้ก้าวข้ามโอคะหรือกิเลสอันเป็นดุจกระแสห้วงน้ำที่ท่วมทับพัดพาสัตว์ให้พลัดตกลงไปในความพินาศขอท่านจงตรัสสู้อมตบทเถิดในตอนนั้นเองพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ประทานปฏิญญาแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายในทันทีเพราะพระองค์จะต้องทรงพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะหรือการพิจารณาสิ่งสำคัญห้าประการ อันสมควรให้เหมาะสมกับการตรัสสู้อันได้แก่หนึ่งการเวลาสองทวีปสามประเทศสี่ตระกูลห้าพระชนนีหรือพระมารดาสำหรับการพิจารณาการอันสมควรนั้นหมายถึงในช่วงเวลาที่อายุมนุษย์เจริญขึ้นเกินแสนปี ไม่ใช่เวลาอันสมควรด้วยเหตุว่าในการที่มนุษย์มีอายุเกินแสนปีชาติชรามรณะจะไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่เข้าใจในพระดำรัสเหล่านั้นฉะนั้นการตรัสสู้มรรคผลก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เมื่อไม่มีการตรัสสู้มรรคผลศาสนาจะไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์แม้ในการที่อายุต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีก็ยังไม่ใช่การอันสมควรเพราะในการนั้นสัตว์ทั้งหลายมีกิเลสหนาแน่นโอวาทที่จะดำเนินการสั่งสอนแก่เหล่าสัตว์ผู้มีกิเลสหนาก็จะปราศจากไปเร็วพลันเหมือนรอยไม้ที่ขีดในน้ำในการแห่งอายุ ตั้งแต่แสนปีลงมาและตั้งแต่หนึ่งร้อยปีขึ้นไปถือได้ว่าเป็นการอันสมควรในการนั้นเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีพระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาว่าเป็นการอันสมควรแล้วสำหรับการพิจารณาทวีปอันสมควรพระโพธิสัตว์ทรงเห็นว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายไปบังเกิดในทวีปทั้งสามซึ่งก็คืออมรโคยานทวีป อุตรกุรุทวีปและบุพวิเทหทวีปจะบังเกิดแต่ในชมพูทวีปเท่านั้นพระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาแล้วว่าจะไปบังเกิดในชมพูทวีปสำหรับการพิจารณาประเทศอันสมควรมัชฌิมประเทศนั้น โดยความยาววัดได้สามร้อยโยชน์หรือประมาณสี่พันแปดร้อยกิโลเมตรโดยความกว้างวัดได้สองร้อยห้าสิบ โยชน์ หรือประมาณ สี่พัน กิโลเมตรโดยรอบวัดได้เก้าร้อยโยชน์หรือประมาณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร